ข้อสามข้อสามมีอะไรบ้างข้อสาม
ข้อสาม
Design Table คืออะไรครับอื้อหือไงครับอันนี้ยากไหมพี่ตุ้ม ให้พี่ตุ้มอธิบายดีกว่า
Table เอ่อ Design Table เหรอ ขอปิดไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวอย่างแล้วกัน Design Table นี่คือตัวนี้หรือเปล่าพี่ชา ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ คือตัว Design Table เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันมันก็คล้ายๆกับการการสร้าง configuration ที่เราเคยใช้งานกันอยู่ในลักษณะตัวแบบนี้นะครับ
ครับ
โดยปกติเนี่ย configuration เนี่ยที่เราสร้างกันอยู่เราก็ต้องมาตั้งชื่อถูกไหม
ครับ
เรา add config ก่อนตั้งชื่อใส่ขนาดนะครับ แล้วก็มาทำการแก้ไขพวกตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ
อืม ใช่
พอเราแก้ไขเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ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 เรื่องของ config เนี่ยมันจะมี process ตรงที่ว่าเราต้องมาเลือกว่าไอเนี้ยเราจะแสดงให้เฉพาะของ config ตัวนี้ถูกไหมซึ่งมันจะทำให้
ครับผม
process มันเยอะขึ้น แต่เราสามารถที่จะใช้ตัว design table ตัวเนี้ยเอามาสร้างชิ้นงานให้มันมีหลากหลายไซส์ได้เลยนะครับ ตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับไอตัวเนี้ยผมก็ใช้ตัว design table เหมือนกันนะครับทีนี้เราลอง double click ดูอันนี้ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งเห็นไหมครับผมมี side B
อืม อ่า
แล้วก็ side C เห็นไหม
นี่
อ่ามันก็เหมือนกัน
ครับ ขนาดแตกต่างกันไปสามารถควบคุมได้ควบคุมขนาดได้
ใช่ control ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็น dimension
แล้วก็พวกเปิดปิด feature ก็ได้ด้วยนะ suppress นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้อืม
ได้ครับได้ suppress ได้ ใช่ครับ
เปลี่ยนสีทำโอ้เยอะเลยตัวนี้ทำได้ทำได้เยอะ
ทีนี้ อ่าใช่ ทำได้เยอะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันหน่อยไหม
อืมจัดไปพี่ตุ้ม
ถามว่ามันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนอ่าผมเปิดตัวนี้มาอ่าผมมีชิ้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นงานตัวนี้
ครับผม
ตรงหน้าตัวแฟงหน้าแปลนตัวนี้นะครับ
อืม
ก็อันดับแรกเลยเนี่ยผมก็จะมาดูพวก dimension ก่อนว่าเราจะเอ่อ control อะไรบ้างนะครับ เราจะเปลี่ยนไซส์อะไรบ้างนะครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็มีอยู่ในใจแล้วล่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการก็คือเราเข้าไปที่ตัว table นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวคำสั่ง design table ตัวนี้อ่านะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ เราบอกว่าให้มันทำการสร้างแบบ auto ก่อนนะครับ ผมกดโอเคเลย
อืม
รอแป๊บหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนในการที่จะใช้ตัว Design Table ตัวนี้เครื่องเครื่องนั้นเนี่ยต้องมี Excel ด้วยนะ
ครับผม ใช่แล้ว Google Sheet ได้ไหม
อ่าถ้าไม่มีไม่ไม่ได้ มันไม่ยอมรับเพราะนั้นต้องมี
<laughs>
Excel ด้วยนะ
ครับ เท่านั้นด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ
อ่า เท่านั้นเท่านั้นอ่ะจากนั้นมันจะมีอ่าหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของพวกอุปกรณ์ส่วนประกอบที่เราใช้ทำการสเก็ตไปนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าผมมีการตั้งชื่อต่างๆ ตรงนี้เอาไว้ เห็นไหมมันจะแตกต่างจาก ดี สาม สเก็ต สาม ในพวกนี้อยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราได้ทำการเตรียมเอาไว้ว่าเฮ้ย dimension ตรงนี้มันเกี่ยวข้องเราจะเอาไปใช้งานนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อมันอ่าผมก็ทำการเลือกตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีนึงว่ามันเปลี่ยนชื่อยังไงนะครับ
อืม
ผมเอาตัวนี้ตัวนี้อ่ะประมาณนี้ผมกดโอเคโอ้ใหญ่เลยทีนี้
<chuckles>
โอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อใส่ไอตัวชื่อก่อนนะครับ
ต้อง edit in new table
นี่เอาง่ายๆเลยผมทำง่ายๆนะครับผมคลิกตัวที่เป็น dimension ที่ผมต้องการ
อืม
นะครับที่เกี่ยวข้องเสร็จแล้วเนี่ยผมมาที่ตัว primary value ตัวนี้
ครับ
นะครับผมมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เลยเราก็ใส่เข้าไปว่าชื่อตัวนี้ผมเป็นเรียกเป็น in diameter นะนะครับที่เป็นบอก diameter ด้านในตัวนี้อ่าแล้วก็ถ้าเป็นตัวนอกเนี่ยผมก็จะใส่
ไอดี
out diameter ไปนะครับ
อืม
อันนี้แล้วแต่ใครจะตั้งชื่อเลยเอาเอาที่ตัวเองจำได้นะครับ
ครับ เอาที่สื่อให้ตัวเองเข้าใจ
ใช่นะครับเราจะได้เลือกถูกนะครับอ่ะทีนี้กลับไปที่ตัว Design Table ของผมนะครับอ่ะมันจะมีตัวแท็บตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ Table นะครับผมกด drop down list นะครับแล้วคลิกขวาเมื่อกี้จอมันใหญ่เนาะผมขอเลือกเป็น edit table in new window นะครับ
อ่าครับ ก็คือเปิดต่างหากออกมา
โอ้อ่าเปิดต่างหากออกมาอ่าอันนี้เห็นชัดนะพี่ชา
เห็นครับเห็นครับชัดเจนครับ
เห็นเลยครับ อ่าก็วิธีการทำก็ง่ายๆเลยครับเราอยากได้ไซส์อะไรสมมติตรงนี้ผมบอกบอกเป็นสัญลักษณ์เป็นไซส์แล้วกันเนาะอ่าผมใส่เป็นไซส์สองร้อยเอาสักสองไซส์แล้วกันสามร้อยอ่าอย่างที่บอกคือไอ้ค่าที่เราเลือกใส่ตัว dimension ต่างๆนะครับตัวแปรตรงนี้มันก็จะถูกดึงเข้ามาอยู่บนหัวตาราง Excel ตัวนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วว่า
อืม
out diameter เนี่ยเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้หนึ่งร้อยสิบผมอาจจะใส่ไปเป็นสองร้อยตามชื่อไซส์นะครับผมพิมพ์
อืม
ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านในนะครับผมก็ใส่ไปเลยครับยี่สิบห้า ร้อยเก้าสิบ Center นะครับ อันนี้อาจจะ Center ที่เอาไว้สำหรับการเจาะรูเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเนาะผมก็ใส่เข้าไป
อืม แต่แล้วแต่เราว่าจะใส่ค่าเท่าไหร่
ผมองศา ใช่นะครับ แต่เราก็ต้องจำไว้ด้วยว่าไอ้ตรงนี้เป็น
อืมตัวไหน
อ่า center ของตัวไหนใช่ครับอันนี้เดี๋ยวขอใส่ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ
จัดไปครับ
นี่สามร้อยหกสิบจำนวนรูเห็นไหมครับ มันมี circular pattern ด้วยนะครับ ผมอาจจะใส่ตรงนี้เป็นหกหรือแปดก็ได้นี่ผมก็ใส่เป็นสิบก็ได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วกด save นิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดปิดเข้าไปครับ มันก็จะมีหน้าต่างเพิ่มเติมขึ้นมาว่าตอนนี้เราได้ทำการเหมือนกับสร้าง configuration มาสองตัว ก็คือไซส์สองร้อยกับไซส์สามร้อย
สองร้อยสองร้อยอ่าครับ
อ่าเสร็จแล้วกดโอเคครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับอ่ะลองคลิกดูเนี่ยเห็นไหมมันก็ขนาดไซส์ขึ้นมาเนี่ยเป็นไปตามที่เราเขียนเอาไว้เห็นไหมในในในตัว Excel แล้วสังเกตนิดนึงวิชาจากค่าที่เรามันเป็นสีดำๆเมื่อกี้มันจะกลายเป็นสีชมพูอ่าตัวเนี้ยเป็นค่าที่เราเอาไปใส่ทำเป็นตัว
ครับผม
Design Table ที่เกี่ยวข้องนั่นเองเห็นไหม
อ่า สีเปลี่ยน
อ่าสีมันจะเปลี่ยนเราจะได้รู้ว่าอ๋อค่าตรงเนี้ยเราเอาเอาเอาเข้าไปในทำในส่วนของ Design Table ด้วยนะครับนี่นะไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะทำงานง่ายขึ้นสำหรับงานที่มีหน้าตาคล้ายกัน แล้วก็มันมีหลาย ๆ ไซส์นะครับนะ
อืม
โอเคไหมถ้าเป็นลักษณะนี้ แล้วถามว่า
มาแจ๋วเลย
แล้วถามว่ามันมันสามารถแก้ไขได้หรือเปล่า เออ อันนี้มีถามต่อแล้วกรณีที่เรา
อืม ก็คือทำทำไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าทำไปแล้วเราอยากเราอยากเพิ่มอ่ะ มันได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยรูอยากอยากเพิ่มรูเข้าไปด้วยรูเล็กเงี้ยเหรอ
อยาก อ่าอยากเปลี่ยนไซส์รูเงี้ย
อ๋อ
ผมตอนนี้มันสิบสี่ใช่ป่ะ
เออครับ
ผมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวเนี้ย Design Table นะครับ แล้วเราก็มาเลือก Edit Table ตัวนี้ หรือว่าเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ Edit Table in Windows ตัวนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ามาแล้ว
อ่ะมันก็จะกลับเข้ามาสู่หน้านี้เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
อืม
สักครู่นะครับ อ่ะ
ครับผม
ผมกดโอเคก่อน จากนั้นนะครับผมก็จะมาเลือกที่ตำแหน่งว่างๆตรงนี้นะ
นี่มาแล้ว
ตรงของ Excel เนี่ย
ครับครับ
เสร็จแล้วเรามาทำการคลิกเลือก Dimension เพิ่มเติมได้สมมติผมอยากเพิ่มขนาดไซส์รูผมคลิกเลือกเข้าไปเลย
อ่าแค่เลือกอย่างเดียว
ครับ
True Hole
อ่า ตัวโฮตัวนี้
แค่นี้เองเหรอนี่มาแล้ว
แค่นี้เอง นี่ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลย
ครับ
ตรงนี้อยากใส่ dimension เท่าไหร่ใส่ไปเลยครับ สมมติอันนี้เอาเอาเท่าเดิม แต่ตรงนี้ผมผมอยากได้เป็นสักไซส์ยี่สิบอ่า แล้วครับ กด save
แล้วโมเดลเราก็จะอัปเดตตามตามนี้ไป
มันก็จะอ้างอิงตามไซส์ตัวนี้เลย เนี่ย เห็นไหมครับพี่ชา มันจะ
มีด้วย
มีใส่สีชมพูตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วย
อ่ามันก็ถูกถูกบอกว่าคือคือ มันจะบอกว่าเป็นสีชมพูเนื่องจากว่าเวลาเราจะไปแก้มันเงี้ยมันจะแบบเตือนขึ้นมาว่าเฮ้ยอันนี้มันถูกไกด์ด้วยด้วยค่าใน table อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับต่รงนี้ตรงนี้พี่ตุ้มโชว์เลขนี้ขึ้นมายังไงอธิบายเพื่อนนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปทำแล้วมันจะไม่โชว์เลข
ใช อ๋อ อ่า โอเค ก็มันจะอยู่มาที่ตัว Tab Feature Manager Design Tree เนาะนะครับเสร็จแล้วก็มาที่ตัว
ครับ
โฟลเดอร์ Annotation นะครับ ทำการคลิกขวานะครับ
ครับผม
แล้วเลือกตัว Show Feature Dimension ตัวนี้
อ่านะครับ
สมมติถ้าผม
ก็คือ feature feature dimension มันก็จะโผล่ขึ้นมานี่ไงตัวที่พี่ตุ้มปิดไปนี่ตัวนี้
ได้ อ่า
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
มันจะสะดวกนะครับเวลาเราจะจะมาทำตรงนี้เนาะไม่งั้นมันต้องเข้าไป edit sketch นะครับแล้วก็ตามแก้ทีละตัวทีละตัวไปนะครับ
โอ้แล้วพี่ชาต้องมานั่งเลือกเป็น disconfig อย่างนี้เหรอ
เออมันเยอะนะครับ
ไม่เอานะ <laughs>
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่าก็ ลองลองดูเป็น concept นะครับแล้วลองไปไปลองเล่นดูแล้วติดตรงไหนเนี่ยก็มาถามพวกเราเนาะพวกเราจะได้คอยช่วยแนะนำให้ได้ว่าต้องคลิกอะไรยังไง
ใช่ครับ
นะครับ สำหรับงานที่เป็นหน้าตาคล้ายๆเดิมแล้วมันเปลี่ยนไซส์ขนาดเล็กใหญ่ขึ้นตรงนี้มีรูตรงนี้ไม่มีรูเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ช่วยได้ไม่ต้องไป save as แล้วมานั่งแก้ นะครับ
ใช่ครับ อย่างที่พี่ชาบอกมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ก็เราเอาลูกเล่นตัวเนี้ยมาใส่เพิ่มเติมได้ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ อ่า โอเค อันนี้เคลียร์เนาะ
โอเค